สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอสอนการติดตั้งโปรแกรม Arduino และแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ขั้นตอนแรกการติดตั้งโปรแกรม Arduino นะครับ ให้เข้ามายังเว็บ arduino dot cc นะครับ จากนั้นมาที่ซอฟต์แวร์ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับสำหรับใช้กับ Windows ต่างๆนะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกเป็น Windows Installer นะครับ for Windows seven and up นะครับ ก็คือตั้งแต่ Windows เจ็ด ขึ้นไปนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ คลิกที่ Just Download นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Arduino นะครับ จากนั้นเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการติดตั้งโปรแกรม Arduino ครับ เลือก Agree กด Next นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเลือกที่อยู่นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ กด Install ครับ ต่อไปก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นทำการกด Close นะครับ เท่านี้โปรแกรม Arduino นะครับ ก็จะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นทำการเปิดโปรแกรม Arduino ครับ เมื่อเข้ามายังโปรแกรม Arduino แล้วนะครับ ไปที่แถบเมนูด้านบนนะครับ คลิกที่ไฟล์ จากนั้นคลิกที่ Preferences นะครับ จากนั้นทำการเพิ่มลิงก์นี้ลงไปนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จากนั้นกดโอเค ต่อไปไปที่แถบเมนูเหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ Tool คลิกที่บอร์ดนะครับ จากนั้นเลือก Board Manager จากนั้นทำการพิมพ์ค้นหานะครับ E S P แปดสองหกหก จากนั้นทำการกด install นะครับ ของผมก็ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดปิดเลยนะครับ ต่อไปไปที่ Tool เหมือนเดิมนะครับ ไปที่บอร์ดนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ คลิกที่ Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี ขีดหนึ่งสอง อี Module นะครับ เพื่อใช้สำหรับการใช้งานกับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการสอนการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ เข้าไปยัง Google Play Store นะครับ จากนั้นทำการพิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Blynk นะครับ จากนั้นกดติดตั้งนะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ จะมีทั้งแบบ iOS และ Android นะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเปิดแอปพลิเคชัน Blynk ขึ้นมานะครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Blynk เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีให้ล็อกอินนะครับ สามารถล็อกอินได้ทั้งใช้อีเมลของเรานะครับ หรือว่าจะใช้เป็น Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าใช้เป็นอีเมลนะครับ ก็ทำการ create นะครับ new account ใหม่นะครับ ก็จะใช้อีเมลแล้วก็ password นะครับ ในการสมัครนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นล็อกอินโดยใช้ Facebook นะครับ ผมก็จะใช้เป็น Facebook นะครับทำการล็อกอิน เมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชัน Blynk ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อไปเรามาลองต่อทดสอบการควบคุมหลอด แอล อี ดี นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Blynk กันนะครับ อันดับแรกนะครับ คลิกที่ New Project จากนั้นทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมจะลองตั้งเป็น แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เลือกบอร์ดนะครับของเราก็จะเป็น อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ จากนั้นชนิดการเชื่อมต่อก็จะเลือกเป็น Wi-Fi นะครับ ส่วนธีมก็จะมีให้เลือกแบบมืดหรือว่าแบบสว่างนะครับ จากนั้นกด Create นะครับ แอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ก็จะแสดงข้อความนะครับว่าส่งโทเค็นนะครับไปยังอีเมลที่เราได้ทำการใช้ล็อกอินนะครับ กดโอเค จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็คือ Widget Box นะครับทำการเลือก Button นะครับมาหนึ่งอัน เมื่อเลือก Button มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถย้ายตำแหน่งนะครับ หรือว่าปรับขนาดตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นไปที่ Button Setting นะครับ ก็คือคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ Output นะครับ ก็จะเลือกเป็นดิจิตอลนะครับ ผมจะเลือกเป็น จี พี สิบหก นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้งานกับขา ดี ศูนย์ ของบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ส่วนโหมดนะครับ สามารถเลือกเป็นแบบ Push นะครับ หรือว่า Switch ก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ On Off Label นะครับ ก็จะเป็นให้ใส่นะครับคำนะครับ อย่างเช่น ผมจะใส่คำว่าเปิดปิดเป็นภาษาไทยนะครับ เปิดปิดนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นคำอื่นก็ได้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นขนาดของตัวหนังสือนะครับ มี สาม ขนาดนะครับ ก็คือใหญ่ปานกลางเล็ก แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสีครับ ก็จะมีสีให้เลือกนะครับ แล้วก็เป็นแถบนะครับ ความเข้มของสีนะครับ เข้มไปจนถึงจางนะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการตั้งค่าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดกลับนะครับ ต่อไปเราก็ไปต่อวงจรนะครับ ก็จะมี แอล อี ดี นะครับ หนึ่งดวงนะครับ ไว้แสดงผลนะครับ จากนั้นต่อเข้ากับตัวต้านทานนะครับ สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ ต่อเข้ากับขาแอโนดนะครับของ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ดี ศูนย์ นะครับของบอร์ด อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก นะครับ สุดท้ายก็ต่อขากาวนะครับ เข้ากับขาแคโทดของหลอด แอล อี ดี นะครับ จากนั้นเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เพื่อเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ จากนั้นกลับไปที่แอปพลิเคชัน Blynk นะครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Blynk เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ Project Setting นะครับ รูปหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นกดที่ Copy All นะครับ เพื่อทำการ Copy Token นะครับ เพื่อไปใส่ยังโปรแกรม Arduino ครับ ต่อไปนะครับ เปิดโปรแกรม Arduino นะครับ เมื่อเข้ามายังโปรแกรม Arduino นะครับ ให้กดไปที่ Sketch นะครับ เลือก Include Library นะครับ แล้วก็ Manager Library นะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทำการรอสักครู่นะครับ จากนั้นทำการพิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Blynk นะครับ ทำการดาวน์โหลดนะครับ Library นะครับของ Blynk นะครับ กด Install ตรงนี้นะครับ ของผมก็จะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับไปที่แถบเมนูนะครับ เลือกไฟล์ คลิกที่ Example นะครับ จากนั้นไปที่ Blynk นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ด Wi-Fi จากนั้นทำการคลิกที่ อี เอส พี แปดสองหกหก Standalone นะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏโค้ดนะครับ ทดสอบการเชื่อมต่อระหว่างบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก กับแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่โทเค็นนะครับที่ก๊อปมาจากแอปพลิเคชัน Blynk เมื่อกี้เลยนะครับ จากนั้น ตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่อ Wi-Fi นะครับที่จะให้บอร์ดเชื่อมต่อนะครับ ต่อไปข้างล่างนะครับก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ส่วนโค้ดโปรแกรมนะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับ มีการกำหนด Blynk Print Serial แล้วก็มี Include นะครับ เป็น Library นะครับ Void Setup ก็จะมี Serial Begin นะครับ เก้าพันหกร้อย แล้วก็ Blynk Begin นะครับ Void Loop ก็จะมี Blynk Run นะครับ จากนั้นทำการกดตรวจสอบโค้ดโปรแกรมนะครับ โดยการกดที่ Verify นะครับ เครื่องหมายเช็คถูก จากนั้นนะครับเมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่า Done Compiling นะครับ ต่อไปไปที่ Tool นะครับ ตรวจสอบบอร์ดนะครับ ให้เลือกเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี ขีดหนึ่งสอง อี Module นะครับ แล้วก็ความเร็วในการอัปโหลดนะครับ จากนั้นเลือกพอร์ตนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเลยนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นข้อความว่า Done Uploading นะครับ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ เมื่อเข้ามายังแอปพลิเคชัน Blynk เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการกด Run ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นทำการทดสอบนะครับ ควบคุมหลอด แอล อี ดี นะครับ ทำการกดเปิดปิดดูนะครับ กดเปิด แอล อี ดี ก็จะสว่างนะครับ กดปิด แอล อี ดี ก็จะดับนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดโปรแกรม Arduino และการติดตั้งแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ รวมถึงการต่อใช้งานพื้นฐานนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ